โอเคครับ ช่างแฟลตยะลาวันนี้ก็จะมารีวิวรถ special คันหนึ่งคือเป็นรถที่แบบมันธรรมดาแหละ แต่มันมีแฝงความไม่ธรรมดา แล้วก็ ปัญหาที่คนอื่นเจอ แล้วไม่มีทางแก้มาดูกันครับ รถคันนี้เลย คันนี้เป็นเวฟ 125i ไม่ใช่ดิ คันนี้เป็นเวฟ 110i 2023 คือ 2023 เป็นบล็อกใหม่เลย ใหม่ล่าสุดอ่ะมาดูกันครับ นี่อันนี้นะตัวเครื่องบล็อกใหม่นะครับ ก็มีไฟใหม่มีดุมอะไรรุ่นนี้ แต่คันนี้เนี่ยเจ้าของเขาก็แต่งรถก็สวยนะแนวแปลกๆรอลงล้ออยู่เขาสั่งล้อมาจากอิตาลีอยู่ล้อยังไม่มานะครับช่วงนี้ก็กำลังมีขนส่งมาลำบากหน่อยอาจจะช้านิดนึงแต่คันนี้ที่จะนำเสนอคือตัวนี้ครับ เดิมๆตัวเนี้ยไม่ได้มีไมล์ดิจิตอลมาให้ แต่เจ้าของเขาอยาก ได้เป็นไมล์ดิจิตอลเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะพลาสติกเลยนะเจ้าของรถนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะพลาสติกเดี๋ยวผมให้ดูก่อนดีกว่านี่นะ เดี๋ยวผมแกะสดๆให้ดูเลย นี่นะหวานเจี๊ยบ ก็เดี๋ยวผมจะ test สตาร์ทเครื่องให้ดูก่อนแล้วกัน นะครับ อย่างแรกเลยอ่ะที่มันต่างขึ้นมาคือเป็นตัววัดรอบครับ ปกติรุ่นนี้ไม่มีวัดรอบนะฮะ นี่ ก็โอเคใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมัน มีเกจวัดน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีความเร็ว ความเร็วตัวเนี้ยมันจะเป็นความเร็วแบบสายไมล์นะ ผมไม่สามารถ run-in ให้ดูได้ แล้วก็จะมีไฟเกียร์ครับ ก็ขึ้นปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ3 4อะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำอะไรพวกเนี้ยครับ นะครับ นี่นะ แล้วก็มีความเร็ว มีอะไรพวกนี้ไฟเลี้ยวซ้ายขวา ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ไมล์เซนเซอร์ก็ขึ้นปกติ นะครับ แต่ปัญหาตัวนี้เนี่ย อย่างที่บอกครับว่า ปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Shopee หรือ Lazada เนี่ย ไมล์ตัวนี้จะยังอยู่ในเวอร์ชั่นของ ปี 2019 ถึง 2021 แล้วมันจะเอามาใส่ในรุ่นปี 2022 กับ 2023 ไม่ได้ เพราะสายไฟไม่ตรง แต่คันนี้ก็ต้องทำการแปลงครับ ก็เราก็ช่วยดูแลให้นะครับ ก็คือช่วยติดตั้งให้จนใช้งานได้ แต่มันอาจจะใช้งานได้ไม่ทั้งหมด หรืออาจจะไม่ตรงเป๊ะเท่าไหร่ก็ต้องตามสภาพครับ ก็เราต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมจะมารีวิวตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกันว่า setting มันยังไงบ้างนะครับ วิธีการ setting คือเรากดค้างนะครับ กดค้างมันก็จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวคล้ายๆเหมือนกับกระพริบตัว color ก็สามารถเปลี่ยนสีได้ มีฟ้ามีม่วง มีขาว มีแดง ก็มีเขียว มีน้ำเงิน นะมีเหลือง มีฟ้า นี่ก็กลับมาม่วงที่เดิมละนะครับ แล้วก็พอโอเคแล้วก็กดค้าง กดค้างปั๊บก็มาที่นาฬิกานะครับ นาฬิกาก็เลือกไปเลยจะเอาเป็นบ่าย 3ก็กดค้างไว้ แล้วก็มาที่เวลานาทีอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เลือกไปแล้วก็กดค้าง นะครับ แล้วก็มาตรงนี้มันจะมีให้เลือกระหว่างไมล์กับกิโล ถ้าไมล์เนี่ยมันก็จะเป็นหนักเลยนะเป็นไมล์หนักเลย เพราะว่ามันไมล์ของต่างประเทศ แล้วก็เลื่อนมาอีกทีนึงก็จะเป็นเนี่ยฮะ กดค้างไว้ก็จะเป็นกิโล ก็จบตามนี้ทุกอย่างก็ปกติดีนะครับ ส่วนใครที่มีอะไรชิ้นไหนสั่งมาจาก Shopee Lazada หรือ TikTok ก็สามารถติดตั้งส่งมาให้เราติดตั้งนำรถนำของมาให้ประเมินราคาและติดตั้งได้ ประมาณนี้นะครับคันนี้ผมคิดค่าแรงไปประมาณสัก หลัก400-500ประมาณนี้นะครับก็ใช้เวลาติดตั้งประมาณ2 วันเพราะว่ามันต้องแปลงไงแล้วก็ช่วงนี้ผมยุ่งๆด้วย โอเคครับ ช่างแฟลตยะลาตามนี้เลยส่งงานด้วยสวัสดีครับ